10 วิจบกำลังจะทำรายการทอล์กโชว์10 วิเรามาซ้อมกันไหม
เออดีมากเลยค่ะ
ซ้อมกันไหม 10 วินะ
แต่ โอเคพร้อมค่ะ
พูดมา
ฮะ
จบเสร็จแล้วครับ นั่นคือรายการสั้นใหม่เป็นทอล์กโชว์อันใหม่ของวูดดี้
ฮะ แค่นี้
ชื่อว่าพูดมา
พูดมาแล้วเสร็จปุ๊บแทตอบอะไรก็แค่นั้นแหละ
เราจะได้ไม่ต้องอยู่ในโลกของการถามตอบแล้วไง
อ่า
แต่หลายคนบอกว่าพี่วูดดี้ you อะเพอร์เจอร์มันต้องยาว แต่พี่ยังจำได้ว่า 10 ปีที่แล้วพี่บอกว่าพี่อยากสร้างแอปที่มีคอนเทนต์แค่ประมาณ 30 วิ แล้วคนก็ถ่ายไปเรื่อยๆ คือสั้นๆ แล้วเพื่อนพี่บอกว่าไม่คอนเทนต์ต้อง 15 นาที นี่คือ 10 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วพอวันที่ TikTok มาพี่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ว่า แต่ตอนนี้พี่ว่า 10 พี่ว่า 5 วิ
ไม่สั้นไปเหรอ5 วิ
ว่ามา จบไปละใช้ฟีด
สมองยังไม่ทันคิดเลยคิดดูดิ เอาดีมาใช้หน่อย